สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา BNK48 Group Ambassador ของ Special Olympics ไทยค่ะ
วันนี้พวกเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวเกี่ยวกับงานแสดงศิลปะภาพเขียน การกุศลรอบพิเศษนะคะ ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมโครงการการกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทย และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางสติปัญญาทั่วประเทศไทยค่ะ
ค่ะนิทรรศการศิลปะการกุศลเพื่อ Special Olympics ไทย โดยจิตรกรฮ่องกงรายการนี้นะคะ จัดขึ้นในวันที่ 27-29 ตุลาคม 2566 ที่ชั้น 5 หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ
มีการแสดงผลงานของจิตรกรชั้นนำของฮ่องกงนะครับอาทิเช่นโอเว่นหว่องผู้เป็นจิตรกรศิลปะโมเดิร์นอาร์ตระดับ1ใน 10 ของโลก พร้อมด้วยปรมาจารย์จิตรกรวิจิตรศิลป์จีนนะครับที่มีผลงานครอบครองโดยนักสะสมนานาชาติเลยนะครับ
นอกจากภาพเขียนฮ่องกงแล้วยังมีการแสดงผลงานสีน้ำของจิตรกรไทยรับเชิญ คืออาจารย์สมโภชสิงห์ทอง และภาพประกวดชนะเลิศของนักกีฬาสเปเชียลโอลิมปิกไทยร่วมด้วยครับ
และเพื่อสื่อสารในงานนี้นะฮะผมเอิร์ธแล้วก็ดิวนะฮะจาก GMMTV ครับได้ลงมือวาดภาพสำหรับการประมูลเพื่อหารายได้ให้กับ Special Olympics ไทยในงานนี้ด้วยนะครับ และใช่ครับภาพของผมและของดิวนะฮะจะนำมาทำการประมูลออนไลน์เพื่อมอบรายได้ให้ Special Olympics ไทยด้วยนะครับติดตามได้ทาง Facebook ของ Special Olympics ไทยได้เลยนะฮะและเงินบริจาคทั้งหมดในงานนี้สามารถหักภาษีได้ด้วยนะทุกคนแฟนๆอย่าลืมติดตามกันนะครับ
โดยในบ่ายวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีหรือสมเด็จธงชัย ท่านให้เกียรติเปิดงานการกุศลครั้งนี้ จะมีการนำชมภาพทั้งหมดครับ และในวันนั้นก็จะมีการจำหน่ายเสื้อที่ระลึกของงาน ที่มีเครื่องหมายนารายณ์ทรงครุฑเป็นเสื้อที่ Limited Edition เลยนะครับ
ซึ่งในวันนั้นนะครับผมกับโอมก็จะไปร่วมงานด้วยนะครับ และเราก็จะปิดการประมูลภาพของศิลปินกับพี่เอิร์ธกับดิวตรงนั้นเลยนะครับ ขอเชิญแฟนๆที่สนใจประมูลภาพนะครับในรอบสุดท้ายเนี่ยมาร่วมงาน และพบกับเราสองคนในวันนั้นได้เลยครับ
มาชมภาพศิลปะและมาร่วมเปิดนิทรรศการได้ในวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม บ่าย 4 โมงเป็นต้นไปนะคะ
มาเจอกันเยอะๆนะคะ